เมนูวันฝนตก เรามาทำก๋วยจั๊บญวนขาไก่กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ใส่เกลือลงไปพอประมาณค่ะ แล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไปค่ะ หลังจากนั้นเป็นกระดูกเล้งประมาณครึ่งกิโลนะคะ หอมหัวใหญ่ครึ่งหัวค่ะ
สามเกลอนะคะ ได้แก่กระเทียมพริกไทย และก็รากผักชีค่ะ โขลกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ คือน้ำกระเทียมดองค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ ฟองอากาศ ซอสปรุงรสค่ะ อันนี้ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลานิดนึงนะคะ น้ำมันหอยค่ะ
น้ำซุปเสร็จแล้วเราจะมาต้มกันเสิร์ฟทีละชามนะคะ ใส่หมูสับที่หมักด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากนั้นเป็นหมูยออุบลค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ตามด้วยเลือดนิ่มค่ะ ใส่พอประมาณค่ะ ขนาดรับประทานทำทีละชามนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็คนนะคะ ไม่ให้เส้นติดกับขอบหม้อค่ะ หลังจากนั้นก็ขาไก่ที่เราต้มแล้วนะคะ ลงไปเลย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ อร่อยหอม พร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เหลือแค่แต่งหน้าค่ะ ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่ง ต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะ และนี่ก็คือพริกเผานะคะ ที่เราทำเองนะคะ สูตรเฉพาะเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ โรยลงไปพอประมาณจ้า บีบมะนาวลงสักซีกหนึ่งนะคะ หอมๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานแล้วสำหรับเมนูวันฝนตกนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ขาไก่นุ่มอร่อยค่ะ